ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้า MU-X พิกัด สิบสี่ วิ เครื่อง สามพัน พี่ต้น คันนี้ทำช่วงล่างที่ เอ ซี Power บูทอยู่เท่าไหร่ครับบังคันนี้
บูทเอาสบายๆเลยสี่สิบหวานๆเลยหลังถนนเนี่ยคือว่าใครมากระแทกผมเจอผมแน่นอน
นี่ ล้อเบามันดียังไง
ล้อเบาดีไงหลังจากที่ผมเปลี่ยนแล้วลองขับกับรถของรถลูกค้าดู
LITETECH Plus ครับพี่
รู้สึกว่าการออกตัวมันเร็วขึ้น มันเบาขึ้น ขาดไม่ได้เลย ที่ทำให้รถคันนี้วิ่งได้ตรงวิ่งได้นิ่มแล้วก็นุ่มนวลคือกันโคลงหน้าหลังจาก เอ ซี Power เราครับ
โอ้
เฮ้ย มาแบบไม่ตั้งตัว สำหรับ วี ที สาม วี ที ห้า ที่เป็นนวัตกรรมการผลิตแบบ LITETECH Plus แข็งแรงทนทานและกล้า warranty ตลอดอายุการใช้งาน Lifetime Lenso ครับ
นี่
ที่หนึ่งแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้า MU-X พิกัด สิบสี่ วิ เครื่อง สามพัน พี่ต้น คันนี้ทำช่วงล่างที่ เอ ซี Power
ผมบังเลาะโตเกียวมารีนประกันชีวิตครับ
คันข้างหลังทำอะไรมาบ้างครับ เครื่องยนต์
จัดเต็มครับแต่ลูกเดิมโอ๊ตอู่ช่างขวัญแคมโทโบปั๊มราง
อ่า ครับ
หวฉีด
คัรับ
เกียร์จูนครับเกียร์ซิ่งด้วย
อ๋อ สนามล่าสุดบังวิ่งกี่วิครับ
สิบสี่สิบสี่ครับ
อันนี้เป็นล้อ Lenso JAGER VENTUS
ฝาคาร์บอนมอนซ่ามอนซ่าแล้วก็อันนี้ของเอ็มธนูทอง
ฝาหลังเป็น
ตอนหลังน้ากมลโน่นของหก
โอ้ โอ
เมีย้บินไปต่างประเทศแล้วก็คือจะใส่
อ๋อต้องรอต้องลงต้อง
อ๋อ
ต้องรอเมียเมียเมียไม่อยู่คอยใส่
รอเมียไม่อยู่
มันเห็นมืดๆไงก็เลยฝาเดิมฝาเดิม
คันนี้คาร์บอนครบทุกเจ้าเลยนะเนี่ย
เออ เออ ใช่ใช่
มีแต่เจ้าดังๆนั่นเลย
ช่วงล่างพี่ส้มดูแลทั้งหมดเลยคันนี้ผมรู้สึกว่าใส่คันแรกของประเทศไทย MU-X ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
เกจก็เป็น auto meter หน้าน้ำมัน
คันเร่งไฟฟ้าครับแล้วก็ smart gauge อี ซี ยู นี่เลยพี่โอ๊ตจูนแล้วก็นี้กล่องเกียร์เกียร์ซิ่ง
โอ้ บูทอยู่เท่าไหร่ครับบังคันนี้
บูทเอาสบายๆเลยสี่สิบหวานๆเลยหลังถนนเนี่ยคือว่าใครมากระแทกผมเจอผมแน่นอน
นี่สวัสดีครับ พี่ส้มครับ
ครับผม
ก่อนอื่นเลย ผมได้โจทย์มาจากบริษัทเขาบอกว่าพี่ส้มเป็นร้านที่ขายล้อ วี ที สาม วี ที ห้า เยอะที่สุด
ผมไม่รู้ว่าเราเราขายเยอะที่สุดหรือเปล่า แต่ว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยถามหาแต่
ครับ
LITETECH Plus
อืม
วันที่เราไปไปเปิดตัวมา
ครับพี่
เราก็ออเดอร์เลย ก็ออกไปประมาณ สิบ กว่าคันภายในหนึ่งอาทิตย์ถือว่าออกทั้ง
ครับ
วี ที ห้า วี ที สาม สามสีออกครบหมดเลย
โอ
ตอนนี้ในร้านเหลืออยู่แค่
้
สอง ชุดเท่านั้นเอง
เอาแล้ว
รอของใหม่เขาอย่างเดียวเมื่อไหร่จะมาสักที
เอาแล้ว อยากให้พี่แนะนำหน่อยล้อเบามันดียังไง
ล้อเบาดีไงหลังจากที่ผมเปลี่ยนแล้วลองขับกับรถของรถลูกค้าดู
LITETECH Plus ครับพี่
รู้สึกว่าการออกตัวมันเร็วขึ้น มันเบาขึ้น ช่วงล่างก็ soft ขึ้น เพราะว่าแรงสะเทือนหรือแรงปะทะจากพื้นถนนที่มันกระเด้งหรือว่ามันสะท้อนกลับขึ้นมาสู่ห้องโดยสารเนี่ย
มันน้อยลง
มันก็เบาตามน้ำหนักของล้อนั่นเอง
ครับ
ที่สำคัญดีไซน์โฉบเฉี่ยวและโดนใจมากครับ
อ่า
ล้อที่มีขนาด ยี่สิบคูณเก้าจุดห้า เนี่ยทำให้ยางเนี่ยมันเบ่งเต็มพื้นถนนมากขึ้นทำให้การเกาะถนนเนี่ยมันดีสุดๆ
ครับ
พร้อมกับช่วงล่างจาก เอ ซี Power เราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ และ signature ของร้านเรากันโคลงขั้นเทพครับกันโคลงหน้าหลังจาก เอ ซี Power เราเนี่ยกันโคลงหน้าจะเข้าไปคุมในเรื่องของมุมล้อ
ครับพี่
การขับขี่ที่ handling ที่ดีควบคุมรถได้ง่ายนะฮะหากหลบกระทันหันเปลี่ยนเลนควบคุมรถได้อย่างง่ายและปลอดภัยกันโคลงหลังนี่
อืม อืม
signature เหมือนกัน ด้านท้ายลดการโยงเหวี่ยงโคลงร่อน ท้ายไม่สะบัดควบคุมง่ายเกิดความปลอดภัยเช่นกันครับ ช่วงล่างของรถรถบางบางล้อเนี่ยทำที่ร้าน เอ ซี ตั้งแต่วันแรกที่ออกรถมาเลยนะล้อเปลี่ยนที่
อืม
เอ ซี ไปชุดนี้เป็นชุดที่สองชุดแรกบางล้อก็ใช้ Lenso นะ
อ๋อเป็นตัวไหนครับพี่
อ่าใช้ ใช้ Venom หกอ่า Ventus ออกมาบางบอกว่าจัดเลยครับเปลี่ยน Ventus ต่อ
อ๋อ
นี่สงสัยถ้าจะโดน วี ที ห้า อีก
น่ะ <laughs> โดนไหม
ตัวแน่นอน
โดนจัดเลยรอสิบแปดรอสิบแปด
แปดก่อนอ๋อ ใจร้อนแล้ว
ใจร้อนเหมือนพี่ชาย
<laughs> น้ำหนักมันอยู่สิบโลหน่อยๆเองนะบัง
ของมันต้องมีเป็นโซ่เนี่ยเสียตังค์อีกแล้วผม
<laughs> ส่วนยางในตัวนี้ก็จะเป็นยางฟินิกซ์ช่วยในการยึดเกาะถนน เพราะมันเป็นลายสอน
ด้วย อ่าแล้วก็มีช่องรีดน้ำที่ดี
อ่า ถูกต้องครับ
วิ่งถนนเปียกถนนแห้งก็
ตอบโจทย์ ตัวนี้เป็นไซส์อะไรครับพี่ต้น
สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะครับผม
คันนี้เนี่ยทำ full set จาก เอ ซี Power จะมีโช้คอัพหน้าหลังนะเป็น sub tank ปรับแปดจาก Profender สปริงหน้าหลังเป็น Profender เช่นกัน และ signature ขาดไม่ได้เลย ที่ทำให้รถคันนี้วิ่งได้ตรงวิ่งได้นิ่มแล้วก็นุ่มนวลคือกันโคลงหน้าหลังจาก เอ ซี Power เราครับ
โอ้
เอ้ย
มาแบบไม่ตั้งตัว
กันโคลงหน้ามันจะเข้าไปคุมเรื่องของมุมล้อทำให้มุมล้อมันคืนศูนย์ได้เร็ว ควบคุมรถง่ายครับ รถไม่เสียการทรงตัว กันโคลง เอ ซี Power คิดค้นพัฒนาผลิตจำหน่ายมากว่า สามสิบ ปี gen แรกคือเตี่ยผมที่ทำออกมาเป็นกันโคลงหลังก่อน ผมเป็น gen ที่สองที่มาพัฒนาสินค้าในยุคปัจจุบัน กันโคลงหลังให้เหมาะสมกับรถปัจจุบันทั้งหมดรวมถึงกันโคลงหน้า อย่างเงี้ยครับกระชาก อย่างเงี้ยครับ บิดอย่างเงี้ย คืนตรงก็ตรงนะฮะ คืนตรงก็ตรง
ไม่ดิ้นเลย แต่เราอะดิ้นแล้ว
ดีนะ
ใช่ รถไม่มีอาการดิ้นครับ แต่เราดิ้นแล้ว
ฝีมือสู้พวกนักแข่งไม่ได้ เราก็ขับรถในบ้านได้ดีแล้ว
<laughs>
ช่วงล่างจาก เอ ซี Power เรานอกจากกันโคลงแล้วโช้คอัพสปริงต่างๆ ล้อแม็กยางต่างๆ เราแนะนำตามการใช้งานของรถแต่ละแต่ละคัน และความต้องการของแต่ละท่านที่ต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นโช้คหนึ่งชุดไม่ใช่ว่าจะใส่กับรถทุกคันแล้วดี มันอยู่ว่าถูกจริตถูกใจกับเจ้าของรถหรือไม่แค่นั้นเองสำหรับ วี ที สาม วี ที ห้า ที่เป็นนวัตกรรมการผลิตแบบ LITETECH+ แข็งแรงทนทาน และกล้า warranty ตลอดอายุการใช้งาน lifetime Lenso ครับ
นี่
ที่หนึ่งแล้ว
เรารับประกันโครงสร้างของการใช้งานนะครับผมส่วนเรื่องสีนั้นเรารับประกันสองปีเลยนะครับสีลอกสีร่อนเป็นตามมดตามแมวส่งเคมงใหม่เปลี่ยนฟรีเลยนะครับยางของเราก็รับประกันเหมือนกันนะครับมีการรับประกันโครงสร้างสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับถ้าใครซื้อไปแล้วรบกวนลงทะเบียนนะครับจะได้อยู่ในโครงการหนึ่งร้อยแปดสิบวันบาทบวมแตกตามสามารถเคลมเปลี่ยนเส้นใหม่ได้ฟรีนะครับฝากไว้ด้วยครับกับล้อ Venom วี ที ห้า เทคโนโลยี LITETECH+ เทคโนโลยีการผลิตแบบใหม่จากทาง Lenso ล้อเบาๆและแข็งแรงมีที่เดียวที่ Lenso นั้นครับ